สวัสดีครับวันนี้เรามากับโอเว่นจ้านะครับแล้วก็
เกมเสียงดังอะผมบอก setting ก่อนได้ปะ
<laughs>
พร้อม
เรามากับเกมชื่อเกมอะไรคุณเว่นบอกเข้าไป
อะไรนะ
ผมถามว่าชื่อเกมอะไรคุณโอเว่นบอกเข้าไป
อิชิบังวะอิชิบังวะ ชื่อด่านว่าอิชิบังวะพี่
ชื่อเกมอะไรบอกเขาไปอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยตัว
ผมเลือกก่อนเอ้ยผมขอเป็ดตัวนี้เป็ดเหลืองอะน่ารักอะ
เชี่ยละเมา
น้องแมวของกูไอ้สัตว์
เป็ดผมเอง
นี่
มันเห็นไม่หมดอะพี่เห็นแคทบอยแค่ครึ่งจอเอง
ตัวนี่
พี่แคทบอยเหรอ
แคทบอยอยู่ขอบจอยาวตัวเดียวกันนะมาเล่นตัวเดียวกันได้ปะ
เล่นตัวเดียวกันได้แต่มันเปลี่ยนสีได้พี่
อะไรกดอะไรเป็นสีอะ
กูเป็นน้องยูนิคอร์นได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย แมวทอง
กดอะไรเป็นสีปะ
ขึ้นลง
อ๋อนี่
ไม่รู้อะ
เฮ้ยสีทองทุเรศอ่ะ ผมเป็นเป็ดดำ
เฮ้ยผมบีเวอร์ดีกว่า
อุ้ยให้ทำอะไรครับปืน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 เอาปืนมาอย่าเอาปืนอุ้ยใครต่อยกู
ใครต่อยกูวะ
อะไรอะ
เอาปืนมา
ไอ้เหี้ยเราชื่อ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยมันสลบอ่ะอ๋อมัน
กูโดนเตะ
stamina หมดเอาปืนเอาปืนเอาไว้
ไอ้สัตว์นี่แหละ
อุ้ยไอ้เกอร์ไปหยิบอะไรมา
นี่แหละ ไปละไปละ
โอ้ยโอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไลยูนิคอร์น
ช่วยด้วย กันไปแม่งยิงใหญ่เลย
ไอ้เหี้ยผมตายแล้ว
ช่วยด้วย
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
โอ้ย
นี่แหละจะพูดหายหมดเลยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไอ้เหี้ย ใครยิงกู
นี่แหละ
เก็บบ้า ผม
นี่แหละ
โดดคิกโอ้ย
นี่แหละ
ล่วงข้างล่างคือตายเหรอ เหลือใครวะ
นี่แหละ
เหลือใครวะมาดิไอ้แมวไอ้แมว
อ้าวตลกอ้าว ไป นี่แหละไอ้สัตว์ก็ไม่โดน
หยิบ
พี่เคยกินไข่ห่านทองคำอะ
นี่แหละ นี่แหละสัตว์
หนึ่ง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 
มาดิ
หนึ่งหนึ่ง
อย่า
มันจับทุ่มมึงไง
อย่า
ปากจิกมัน
จับทุ่มมึงไง
อย่าอย่าไป
เอาปากจิกมันเอาปากจิกมัน
เฮ้ย
เอาปากจิกมัน
ใครคือที่อะไรวะเนี่ย
ใครเขาคิดอะไรไว้ตา
ปืนมีไม่หยิบอะใช้หมวกอะ
โอ้ย
ไป
เอาล่วงแล้วมันไม่แพ้อ่ะ
เลยมันต้องน็อกแล้วล่วงลงไปอะ
อ๋อ เป็นปืนใช้ไงวะ
จับให้ถูกจับให้ถูกเกมเขาบอกสอนให้จับให้ถูก
ทำไม่ถูกด้วยเหรอ
จบเลยสัตว์
ชนะแล้วกระจอกไอ้พวกกระจอก
แพ้
ฝั่งเลยลบเลย
ลุมกูอีกแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยน้อง
เฮ้ยพี่ไอ้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยพี่ไอ้
ใครตัวไฟอะไรอ่ะช่วยด้วย
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นสแต็ก
ไอ้ปื้มตัวไฟ ไอ้ปื้มตัวไฟ
ยูนิคอร์น
ไอ้ปื้มตัวไฟ
เฮ้ยมึงจะเอาตัวมา
ปื้มอย่ายุ่งกับกู
จับขาพ่อขอ โอ้ย
เกมนี้นะ
อุ้ยพี่ไอ้กระเด็นถึงนี่เลยเหรอ
ปื้มเราสีเดียวกันปื้มเราสีเดียวกัน
ไม่นะ ไอ้เปิ้
อย่าจับกู
ม ช่วยด้วยไอ้ป้า
อย่าจับกู
ไอ้ป้าไอ้ป้า ช่วยด้วยจับให้มันสนุกหน่ แล้วมึงจะจับกูทำไมปล่อยกู
หมดแรง
ปล่อยกูเองปล่อยกู
โดนถีบแบบนี้เว้ย
เฮ้ย
โดนถีบ
พี่แคทบอยไปไหนแล้วพี่แคทบอยตายแล้วเหรอ
นี่เลยโอ้ยโอ้ยล่วง
แล้วใครตายไปก่อนเหรอแคทบอยเหรอ
เออดิแม่งปืนแช่แข็งอ่ะโคตรโกงเลยดูดิ
โอ้โห
โดนแบบ
เฮ้ยทุ่มทุ่มทุ่ม
แบบ
ทุ่มทุ่มโอ้ยอย่า ปืนจะมีด้วยปืนจะมีด้วย มันลุมพี่
เดี๋ยวยิงให้ยิงช่วยยิงช่วยโอ้ยิงช่วยอยู่ยิงช่วย
ต่อยมึงนะไอ้สัตว์กูต่อยมึงนะ
ต่อย
โอ้ยไอ้เงาหัวโขก
ไอ้เหี้ยเราได้
ลงไปลงไปเออ
เฮ้ยยัง
เออปื้มชนะว่ะ
หยิบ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 ดิ
ยัดหน้า ยัดหน้าแม่ง
หยิบอาวุธดิอยากรู้
ไม่เกี่ยว ดิ
โอราโอรา
มึงมาดิ
มาดิ โอรา โอ้ย
บอยขอ
ไอ้ปืนไฟฟ้าดิปืนไฟฟ้าสีเหลืองๆอ่ะปืนยิงยิงไม่ใช่กูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไฟฟ้าสถิต
ไอ้เหี้ยปืนไฟฟ้ามันทำไรปื้มมึง
โอ้ย
ไปเลยปื้ม
เอ๊ะทำไม
โอ้ย
เฮ้ยเอามันลงเอาแมวลงใครสลบเอาลงใครสลบเอาลง
เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยาลงเมงเลย
โอ้ยขึ้นไม่ได้ตายเลย
นี่แหละสัตว์โอ้ย
ไอ้ปื้มปีนหนีไอ้ปื้มปีนหนีไอ้ปื้มปีนหนี
ตัด
เว้นไอ้ปื้มปีนหนีเว้นอ๋อไอ้ปื้มตกตายไปแล้ว
ตายแล้ว
อ้าว
ไม่ตกเลย
เหลือเว้นกับแคทบอยเว้นปืนยิงมันไปแล้วครับนี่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 
ก็มา
โอ้ยตึกแม่โอ้ย
แก
ไอ้ช็อตคู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาแล้วเอาแล้วน้องแมวคนนี้ ยังวะยังวะ เอ้า แกเปิดล่วงเองวะ
กูดับยิงนะ
แคทบอยกดสเปซบาร์ครั้ง
กดแล้วเมื่อกี้มันปีนขึ้นไปแล้ว
จะเอาใช่ไหมเอาไอ้แมว
พี่ ได้อาวุธใหม่
จะเอาใช่ไหม ปื้มไอ้แมวจะเอาปื้มไอ้แมว ไอ้สัตว์แมว
มันที่ร่วงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแมวไอ้สัตว์ โดนเป็ดเอ้ยไอ้ปื้มไอ้เว้นล้มไอ้เว้นล้ม
อยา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 
โอ้ย เฮ้ยอย่า อย่า
ล้มหมาล้มหมา
แตกเลย
ล้มล้มคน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 ล้ม
หมอบมาหมอบมา
เฮ้ยหมอกบีบแล้วหมอกบีบแล้ว
อย่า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 
ยิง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 
ยังแค่บอยไม่ทำเจียแล้วยังยิง โอ้ยโดนยูนิคอร์นควิด
ปล่อยอย่างนี้ปล่อย
ปื้มทำอะไรอ่ะ
โอ้
ดูไม่เหมือนควายที่แบบคึกๆไอ้ปื้มอ่ะ
โดนเฮดบาด
เอาละเดี๋ยวแมวกับยูนิคอร์นเฮดบาดเฮดบาดทำเหี้ยอะไรชาวล็อกเหรอ
กูตาย
เป็นชนะว่ะ อุ้ยอะไรอ่ะมันเป็นบอล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยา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 ย
ดูแกบอลอ่ะ
โอ้ยเหี้ยวุ้ยมันส่งคุณภาพพี่ปื้มลงไปนอนแล้ว นี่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 
ไรเดอร์เฉยเลยอะไรวะ
Rider Kick Rider Kick
โดนไปแล้วครับจับ
Rider Kick
ยายายา
ไรเดอร์อุ้ยโอ้ย
นี่แน่ Rider Kick
อย่าอย่า เอาตายคู่
โอ้
เอ้ย
ไอ้เนี่ยตายคาตีน
ขาตีนหมดทุกคนอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออจะปุ๊บหลบหลบ เอาไอ้ที่นี้ไม่ตายเหรอ ไอ้สัตว์
ไอ้ชี้นี่แกล้งตาย
หลบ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 โอ้ย
จุ่มก้นผมอะพี่
เดินไปดมก้นในปื้มเอาละครับแย่งไม้ทันทีในจังหวะนี้มาแล้วครับฟับโอ้ยกาเลนวับ โอ้ย
เอาไอ้ที่นี่ลงก่อนไอ้ที่นี่ลงก่อน ตายยังวะไอ้ที่นี่ตายยังวะ
ไอ้ปื้มตลบหลัง ปื้มตลบหลัง
ปื้มสุดยอดเลยปื้ม
เฮียจริงๆเฮียจริง
ปื้มแม่งสุดยอดเลยว่ะปื้ม
สัจจะไม่มีในหมู่โจรครับ ตีทีเดียวล้มเลย เฮ้ยระเบิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยี่เกือบล่วง ยัดหน้ามัน ยัดหน้ามันก็มันมีอาวุธในมือ มันมีอาวุธในมือเฮ้ยทำเหี้ยกันอ่ะนี่แน่นี่แน่
โอ้ยมันขึ้นไม่ได้
โอ้ย อย่า
แม่งติดกันอยู่ตรงนี้ขึ้นไม่ได้สัตว์เลย
นี่นี่นี่ ดอทดอทดอทคุณอย่าลืมติโตเรียลมีฝึกดอทด้วย นี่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  นี่ ปืนยังอยู่ในมือผมนะ ปืนยังอยู่ในมือผมนะ ปืนยังอยู่ในมือผมปืนยังอ่ะดาดาดาปืนดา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  อ่ะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ติดที่ใจ
โอ้โหไม่จบสักที
จะแม่งดิไอ้ยังกู แข่ง
โอ้ย แล้วมาตีเกอร์ลงไปดิ
ไม่พี่โอ้ คือพี่ดูดิ ไม่ทันเดินอ่ะ
ยายมันบอกโอ้ย
อย่ายุ่งกับกู โอ้ย
จะไหลลงไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ปื้มล่วงเหรอ
เอาพี่ สองคู่หูวะสองคู่หูวะ โอ้ย
ปืนล่วงเหรอ
ใช่
ลงแล้ว
อย่า
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยยังไม่ล่วงไอ้ควายโกหกกู
ไม่มันแต่มันตายพี่
โอ้ยตายเลย มันฟาดทีเดียวกูตายเลยอ่ะ
ไปไป
เฮ้ยตลกอะจับหัวดูดิ
ไปไปไป
โอ้ยนี่อันนี้แรงเกิน ไปแล้วหนีก่อนหนีก่อน
ไอ้เอาคนนี้ก่อน
นี่แหละโดดทีบ
ไม่ตายเลยอ่ะ
ฟาดกู
พี่เวนอยู่ข้างบนน่ะพี่เวนอยู่ข้างบน
นี่มันตายเลยอันเนี้ยมันไม่ต้องหล่นพิษอ่ะ
พี่เวนอยู่
โกงเกินว่ะ
พี่เวนอยู่ข้างบน
ไอ้นี่
ยี่เป็น AFK แล้ว
ลงไป
เป็นแมวอ้วนอยู่ข้างบนอ่ะดูปีนใหญ่
ลงไป เอ้ามึงไม่ลงไปเลย
นี่เป็นปีนใหญ่เลย
ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวสองคน
อ้าว
แล้ว
อ้าว หลุดแมปเหรอ
ใช่ใช่
สามถ้วยรวดว่ะคนเนี้ย
ต่อยได้ปะอุ้ย
อ้าวเชือกขยับได้ด้วย
หมาดิเย็ดแม่ก็หมาดิมึงก็หมาดิมึงมา ไม่มีอาวุธเลยนะหมาหมาดิพวกเวร
หมาดิ
มาดิ
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว